เร็วเร็ว เร็ว ถอดแพมเพิร์สไป เอาไปทิ้ง เร็วค่ะ ถอดออก อึ๊บ ถอดเพิร์สทิ้งแล้ว ลุกขึ้นดิ ถอดแพมเพิร์สทิ้ง เร็วลุกเร็ว ไป เอาเพิร์สไปทิ้งไป ไป เร็วลุกสิ ไป เอาไปทิ้ง โอ้ย หนักตึงเลย ไปทิ้งไป ไปทิ้งไปลูกไป ไป ทิ้งเด้อ เก่ง ไปเร็ว ลุกเร็วเร็ว เออ ลุกเอาแพมเพิร์สทิ้งเนอะ ทิ้งเนอะ ไป ถือไป เอาไปทิ้งเนอะ เอาไปทิ้ง ไป โอ้โห เก่งจังเลยอะ โอ้โห โอ้ย เก่งจังเลยอะ โอ้ เก่งจังเลย สุดยอด โอ้โห สุดยอดจังเลยค่ะ เอาแพมเพิร์สทิ้งด้วย เก่ง